ครับสวัสดีครับผมพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับก่อนค่ำอีสานบ้านแมดมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นลงแขกดำนาเด้อครับสืบสานประเพณีลงแขกดำนาครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมีผู้ใดแหน่ครับนี่แหละครับท่านสารวัตรครับสภ.เมืองเชียงขวัญครับนี่แหละครับแล้วก็พร้อมท่านนายอำเภอนี่แหละครับพร้อมภริยาครับก็กำลังลงแขกดำนาอยู่นี่แหละครับพร้อมกับพี่น้องบ้านดอนวิเวกบ้านโนนกันเหลืองครับนี่แหละครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับกำลังลงแขกดำนาอยู่ครับนี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นก็กำลังดำไก่สิเสร็จแล้วแล้วครับแปลงนี้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งท่านสสฉลาดครับ ใช่ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับนี่แหละครับทั้งซ้ายมือนี่ครับ เดี๋ยวก็เห็นครับพูนครับยืนคำเดียวนะครับท่านสสฉลาดครับกำลังทักทายกับพี่น้องดำนาอยู่พุ่นครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็สิพา ไปเบิ่งครับหลังจากดำนาเสร็จแล้วเพิ่นก็สิไปรับประทานอาหารตอนเที่ยงครับ นี่นะครับมื้อนี้ก็วันที่28กรกฎาคม2567ครับเนี่ยผมก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งสืบสานประเพณีลงแขกดำนาเด้อครับประจำปี2567ครับณแปลงนาปลอดสารเคมีวัดบ้านดอนวิเวกครับตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับนี่นะครับ สนับสนุนโดยพระครูวิเวกธรรมนุศาสตร์ครับรองเจ้าคณะอำเภอเชียงขวัญครับนี่นะครับโดยมีท่านสสดร.ฉลาดขามช่วงครับแล้วก็ท่านคณพจน์นิติธนาพลครับ นายอำเภอเชียงขวัญพร้อมภริยาครับมาลงแขกดำนาครับนี่แหละครับแล้วก็มีท่านสจศักดิ์กมลอ้อมปทุมครับแล้วก็นายประวัติอาลีสนันครับนายกอบตตำบลพระธาตุครับนะครับแล้วก็อาจารย์สันเพชรพันธ์ภักดีครับประธานสภาวัฒนธรรมเชียงขวัญครับแล้วก็สารวัตรสภ.เมืองเชียงขวัญครับและกำนันผู้ใหญ่บ้านข้าราชการบ้านดอนวิเวกบ้านโนนกันเหลืองครับและพี่น้องชาวบ้านทุกคนนะครับร่วมมือร่วมใจลงแขกดำนาสืบสานประเพณีครั้งนี้ครับนี่นะครับขอขอบคุณพ่อครัวแม่ครัวครับที่ทำอาหารลงเลี้ยงแขกครับนี่นะครับตอนเที่ยงอาหารแซ่บอร่อยครับตามที่ผมไปกินไปรับประทานก็อร่อยแซ่บครับมีของหวานพร้อมครับนี่นะครับ นี่นะครับกองอำนวยการหม่องลงแขกดำนาครับตามที่พี่น้องเห็นนี่นะครับ นี่นะครับเพิ่นกำลังดำนาอยู่นี่ครับท่านนายอำเภอพร้อมภรรยาแล้วก็ท่านสสฉลาดครับแล้วก็พร้อมท่านสารวัตรสภ.เมืองเชียงขวัญครับแล้วก็ลงแขกดำนาพร้อมกับพี่น้องนี่นะครับตามที่เห็นนี่แหละครับ นี่นะครับครับก็ อย่าลืมมาลงแขกดำนานำกันเด้อครับพี่น้องครับอากาศก็ดีครับฝนก็ตกครับน้ำก็มีครับพี่น้องครับตามที่เห็นนี่แหละครับ วันนี้วันที่28อากาศดีครับนี่แหละครับกำลังดำนาอยู่นี่ครับลงแขกครับ อยู่บ้านดอนวิเวกครับตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับนี่แหละครับ ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ก่อนครับมีสารแม่เด้อครับพี่น้องครับนี่นะครับประเพณีทางภาคอีสานบ้านเฮาครับสืบสานประเพณีลงแขกดำนาครับ นี่แหละครับหลังจากนั้นเพิ่นก็สิมาให้ฟ้อน ร่วมกันเด้อครับนี่แหละครับมาฟ้อนสนุกร่วมกันจังน้อยครับนี่แหละครับหลังจากขึ้นจากดำนามาแล้วครับนี่นะครับฟ้อนเสร็จแล้วก็สิรับประทานอาหารตอนเที่ยงครับนี่นะครับ นี่นะครับก็เพิ่นก็มาร่วมกันฟ้อนครับนี่นะครับออกกำลังกายครับหลังนั้นก็สิรับประทานอาหารไปน้ำครับฟ้อนไปน้ำครับนี่นะครับตามที่เห็นนี่นะครับพี่น้องผมกำลังกินอาหารอยู่นี่ครับรับประทานอาหารแซ่บครับ นี่นะครับก็เบิ่งเอาครับสำหรับคลิปนี้ผมเสียมลาพระจากไปก่อนเด้อครับเจอกันปีใหม่ครับปี2568ครับสวัสดีครับผม